สวัสดีค่ะ เริงฤดีลักษณะหุดค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Feels Telecom Corporation จำกัดค่ะ Feels เป็นผู้ให้บริการคลื่นสัญญาณมือถือค่ะ เรานะคะได้รับอนุญาตจากกสทช ให้บริการเป็นคลื่นสัญญาณที่ สิบ ของประเทศไทยค่ะ เราเป็นคู่สัญญากับทาง เอ็น ที นะคะ ก็คือเมื่อก่อนจะเป็น ที โอ ที ค่ะ วันนี้เราให้บริการคลื่นสัญญาณ สองพันหนึ่ง และ สองพันสาม Feels นะคะ เราจับตลาด Niche Market ในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ เรายอดขาย สองแสน ซิม และในปี สองพันยี่สิบ ยอดขายที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยก็คือ สอง ล้านซิม เพื่อนๆคิดตามนะคะ โควิดมาปี สองพันยี่สิบ ยอดขายของเราเป็นศูนย์ ฟังไม่ผิดค่ะ เป็นศูนย์ เราไม่มียอดขายเหลืออยู่เลยนะคะ ต้องบอกว่าวันนั้นเรามันตัดสินใจง่ายที่เราจะล้มเลิกหรือปิดบริษัทไปเลยก็ได้ เพราะว่าเราไม่มีตลาดละ เราไม่ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าสำหรับเหตุการณ์นี้ แต่เรามีแผนค่ะ Feels นะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เรามีแผนที่จะเปิดตลาดเมืองไทย เรานำแผนธุรกิจของเรานะคะ กลับมาร้อยเรียงใหม่ เปิดจุดให้บริการทำตลาดเมืองไทยค่ะ เราไม่ยอมแพ้ เราเปิดโครงการรับสมัคร dealer ขึ้นมา เพื่อเป็นจุดให้บริการของคลื่นสัญญาณ Feels โครงการซิมปันสุขของเรานะคะ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนไทย เพียง ห้าสิบ วันนะคะ ที่เราเปิดโครงการซิมปันสุข เรามี dealer หกพัน กว่า dealer ค่ะทั่วประเทศนะคะ เราสามารถสร้างรายได้ให้กับ dealer นะคะ หลายๆท่านนะคะ เป็นจำนวนเงินหลายแสนบาทค่ะ วันนี้นะคะ ทุกท่านอาจจะเจอวิกฤตเหมือนกับเรานะคะ เหมือนกับ Feels เลย ไม่อยากให้ทุกคนท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอน และเหตุการณ์ที่ท้าทายแบบนี้อยากให้ทุกคนมีสติ เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นอดทนสำหรับ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ ทุกทุกคนผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ